คุณผู้ชมครับวันนี้น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับแนวทางในการขนย้ายกากแคดเมียมจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ตันที่ถูกอายัดไว้ที่จังหวัดชลบุรีสมุทรสาครแล้วก็กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะย้ายกลับไปยังจุดฝังกลบเดิมที่จังหวัดตากจากการหารือร่วมของหกกระทรวงด้วยกันนะครับที่จะทำงานแล้วก็ประชุมกันในวันนี้ซึ่งตามแผนนะครับกระบวนการจะเริ่มต้นในช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ท่ามกลางการจับตาของคนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะความหวังครับในการที่จะสร้างกระบวนการแก้ไขแล้วก็ป้องกันการลักลอบเคลื่อนย้ายแล้วก็ลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมซึ่งถือว่าเป็นผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่และสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งหัวใจสำคัญของการประชุมคณะทำงานแก้ปัญหาและการขนย้ายกากตะกอนแคดเมียมประกอบด้วยหกกระทรวงในวันนี้ก็คือการกำหนดแผนงานและมาตรการขนย้ายกากแคดเมียมกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ตันกลับไปฝังกลบที่บ่อเดิมในจังหวัดตากครับที่ต้องสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทั้งระหว่างการขนย้ายและการนำกลับไปฝังกลบที่จังหวัดตากนั้นจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดการรั่วไหลหรือว่าฟุ้งกระจายของกากแคดเมียมครับ ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ปลายทางจุดฝังกลบที่จังหวัดตากโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่หกตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองจังหวัดตากเมื่อวานนี้ครับชาวบ้านก็ออกมารวมตัวกันเรียกร้องขอให้มีส่วนร่วมเพราะไม่มั่นใจว่าบ่อกักเก็บนั้นมีความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่หลังพบการหลังพบรอยแตกร้าวของบ่อกักเก็บบ่อที่ห้าซึ่งก็สร้างความกังวลใจแก่ชาวบ้านในพื้นที่ครับโดยยื่นหนังสือถึงรักษาราชการแทนรองอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่คัดค้านการนำกากแร่กลับมาฝังกลบพร้อมขอให้ส่วนราชการที่มีความเป็นกลางแล้วก็มีส่วนร่วมตรวจสอบความปลอดภัยและขอให้ทำ อี ไอ เอ ทุกขั้นตอนครับ
กังวลอยู่ ณวันที่คุณขนของมาเนี่ยพวกเราทางชุมชนน่ะพร้อมที่จะมาปิดทางเข้าออก บริษัทของคุณนะ เราจะหาเครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตรของเราที่เรามีอยู่มาปิดทางไม่ให้รถคุณเข้าไปในบริษัทนะแล้วถามว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นผลกระทบและความเดือดร้อนถึงใครบ้างมันก็จะโยงใยกันไปทั้งหมด
ขณะที่วันนี้นะครับนายเจษฎาเก่งรุ่งเรืองชัยกรรมการบริษัท เจ แอนด์ บี Mental จำกัดที่ครอบครองกากแคดเมียมที่ส่งมาจากจังหวัดตากกว่า หกพัน ตันจะเข้าให้คำให้ปากคำนะครับและเมื่อวานนี้อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครเองก็เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจกองบังคับปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าบกปทสแล้วนะครับส่วนแผนการขนย้ายนั้นคงต้องรอความชัดเจนอีกครั้งวันนี้หลังประชุมร่วมหกกระทรวงแต่เบื้องต้นก็กำหนดเอาไว้วันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่กากแคดเมียมจะถูกเคลื่อนย้ายกลับไปที่จังหวัดตากเส้นทางของกากแคดเมียมจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันที่ใช้เวลาในการเดินทางรวม แปด เดือนกระจายไปยังจุดไหนแล้วบ้างและมีใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้างไปติดตามจากรายงานครับ
ถุงบิ๊กแบ็กกว่า หนึ่งพัน ถุงที่พบว่าภายในบรรจุกากสังกะสีและแคดเมียมน้ำหนักรวม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ตันเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในโรงงานของบริษัท เจ แอนด์ บี Metal จำกัดในพื้นที่ตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาครเป็นจุดเริ่มต้นที่นอกจากจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังสร้างความกังวลให้กับผู้คนในสังคมแล้วยังนำไปสู่คำถามสำคัญถึงมาตรการกำกับการบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมของไทย จากจุดแรกมีการทยอยตรวจพบอีกอย่างน้อย สี่ จุด คือที่โรงงานในตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี โรงงานในตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมืองสมุทรสาคร โรงงานในย่านคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร และโรงงานย่านถนนประชาราษฎร์ เขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร ในเวลานั้นผู้ว่ากทมพร้อมอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมลงพื้นที่ตรวจสอบโดยสำนักงานเขตบางซื่อได้ประกาศให้เป็นเขตพื้นที่อันตราย สั่งห้ามไม่ให้มีการอยู่อาศัยหรือทำกิจกรรมในพื้นที่ ขณะที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือบก.ทปส.ได้แจ้งข้อหาเจ้าของบริษัทฐานมีไว้ซึ่งสารอันตรายต้องห้าม โดยพบว่าเจ้าของโรงงานมีความเชื่อมโยงกับหุ้นส่วนของบริษัท เจ แอนด์ บี Metal จำกัด จุดแรกที่พบกากแคดเมียม ขณะที่เจ้าของโรงงานแห่งที่สามที่ตรวจพบในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งเป็นทุนจีน รับว่าเป็นผู้จัดหากากแคดเมียมจากนายหน้าที่ติดต่อซื้อกากแคดเมียมจากบริษัท เจ แอนด์ บี Metal จำกัดจำนวน ห้าพัน ตัน เพื่อส่งต่อให้กับคนจีนด้วยกันอีกทอด ซึ่งก่อนหน้านี้ได้จัดส่งไปแล้วที่จังหวัดชลบุรี สี่พัน ตัน มีรายงานว่าแคดเมียมเป็นแร่ที่มีมูลค่าสูงนายทุนจีนซื้อมาในราคาตันละประมาณ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วขายต่อให้กับโรงหลอม เพื่อนำไปถลุงอัดเป็นก้อน ก่อนส่งไปขายที่จีน แต่กลับพบว่าขณะนี้โรงงานในประเทศไทยยังไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถหลอมแคดเมียมได้อย่างปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเสี่ยงมากที่จะเกิดการปนเปื้อนและกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ขณะที่การตรวจร่างกายของคนงานในโรงงานที่ตรวจเจอกากแคดเมียมก็พบระดับแคดเมียมสูงผิดปกติ และหากกากแคดเมียมปนเปื้อนลงสู่ธรรมชาติหรือแหล่งน้ำก็จะกระทบกับห่วงโซ่อาหาร หากกินเข้าไปอาจนำไปสู่การเป็นโรคอิไตอิไต เกิดอาการตับวายร่างกายเจ็บปวดถึงขั้นพิการได้ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมากระทรวงอุตสาหกรรมยืนยันผลตรวจสอบตัวอย่างกากตะกอนแร่แคดเมียมที่พบทั้ง ห้า จุด จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตัน มีองค์ประกอบทางเคมีตรงกับกากแร่ที่จังหวัดตาก จึงยืนยันได้ว่าเป็นการขุดและขนส่งมาจากแหล่งเดียวกันโดยไม่พบสารกัมมันตภาพรังสี การตรวจค้นกากอุตสาหกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังกรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะมีผู้ร้องเรียนเข้ามาขณะที่นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมสั่งการให้นำกากแคดเมียมทั้งหมดกลับไปฝังกลบที่จังหวัดตากโดยด่วนท่ามกลางข้อสังเกตถึงประสิทธิภาพการกำกับดูแลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงอุตสาหกรรมย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นทางที่มีการขุดกากแคดเมียมในพื้นที่จังหวัดตากขึ้นมาการอนุญาตขนย้ายสู่การให้ใบอนุญาตโรงงานหลอมโลหะแคดเมียมและกระจายไปยังจังหวัดต่างๆซึ่งใช้เวลานานร่วม แปด เดือน
คุณผู้ชมครับการหลุดรอดออกมาจากของกากแคดเมียมจากบ่อฝังกลบที่จังหวัดตากนั้นแม้ว่าจะมีความพยายามนำกลับไปยังที่เดิมนะครับแต่สิ่งนี้ก็สะท้อนว่าเพียงแค่การขนย้ายกากแคดเมียมอย่างปลอดภัยตามมาตรการนั้นก็อาจจะไม่ได้การันตีนะครับว่าปัญหานี้จะจบลงแล้วและนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่คุณอรวรรณสุขโขชวนมองกันต่อให้ลึกนะครับถึงในเรื่องของการจัดการกากของเสียอันตรายในบ้านเราว่าอะไรเป็นช่องโหว่ที่นำมาสู่การต้องตามหากากแคดเมียมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับทั้งๆที่ตอนนี้มาตรการต่างๆรวมถึงหน่วยงานที่มีส่วนรับผิดชอบมีส่วนเกี่ยวข้องนั้นก็ถือว่ามีความรัดกุมมากอยู่แล้วครับ
ทำไมกากอุตสาหกรรมอย่างแคดเมียมที่ถูกฝังกลบไปแล้วเมื่อ ห้าหก ปีถึงสามารถขุดขึ้นมาได้ แล้วสามารถส่งข้ามหลายจังหวัดตั้งแต่ต้นทางคือจังหวัดตาก จนมาถึงจังหวัดสมุทรสาครได้ ซึ่งเดิมทีกฎหมายเรื่องของการขนส่งกากอุตสาหกรรมที่เป็นวัตถุอันตรายนั้น มีระบบติดตามตรวจสอบ แต่ว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้เป็นเรื่องที่ชวนให้เราสงสัยนะคะว่าคงไม่ใช่แค่ปัญหาของโรงงานต้นทางกับปลายทางค่ะแต่นี่อาจจะมีหน่วยงานหรือหน่วยงาน ภาคส่วนอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้และนี่คือการรู้เห็นกันเป็นอย่างขบวนการหรือไม่และเพียงแค่การส่งกากกลับไปยังต้นทางนี่อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายหรือบทสรุปสุดท้ายที่ถือว่าแก้ปัญหาเสร็จสิ้นแล้วนะคะวันนี้ดิฉันชวนคุยต่อกับคุณดาวันจันทร์หัสดีค่ะผู้ประสานงานเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากมลพิษอุตสาหกรรมภายใต้แผนงานของมูลนิธิบูรณนิเวศค่ะคุณดาวันจันทร์หัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ดาค่ะเอิญขออนุญาตเรียกแบบนี้เนาะ เดิมทีเนี่ยกากอุตสาหกรรมที่เป็นแคดเมียมแล้วก็ถือว่าเป็นวัตถุอันตรายที่ฝังกลบไปแล้วบ้านเรามีกฎหมายอนุญาตให้ขุดขึ้นมาได้แล้วก็ขนส่งข้ามจังหวัดแบบนี้ได้ใช่หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ค่ะ ประเด็นก็คือว่ากากแคดเมียมที่ที่ฝังกลบไปแล้วเนี่ยนะคะ มันถูกฝังกลบด้วย อี ไอ เอ เพราะว่าในขณะที่มันมีการหลอมหลอมหลอมเพื่อเอาสังกะสีอะค่ะ มันมีกากแคดเมียม
อืม
ดังนั้นกากแคดเมียมเนี่ยถูกฝังกลบโดย อี ไอ เอ ดังนั้นการที่จะเปิดเปิดหลุมฝังกลบแบบปลอดภัยนะคะ คือแบบ แบบฝังกลบแบบของเสียอันตรายเนี่ยค่ะ การที่จะเปิดมันคุณก็ต้องต้องเปิดด้วย อี ไอ เอ ว่า อี ไอ เอ เนี่ยถ้าเปิดต้องระมัดระวังอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะต้องปฏิบัติตาม อี ไอ เอ ค่ะ ดังนั้นนะการกระทำอันนี้ผิดแน่นอนค่ะ
ก็แสดงว่าโรงงานต้นทางที่เป็นเจ้าของกากแคดเมียมเนี่ยคุณขุดขึ้นมาโดยที่ไม่มีกระบวนการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมก่อน
ใช่
แบบนี้ถือว่าคุณผิดขั้นแรกแน่ๆ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาที่เราจะส่งวัตถุอันตรายแบบนี้ไปยังโรงงานปลายทางที่รับซื้อนะคะ
ค่ะ
อย่างที่ตากมายังที่สมุทรสาครที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ระบบของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องมีการติดตามกำกับตรวจสอบขออนุญาต
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยไอ้กระบวนการเหล่านี้เนี่ย มันไม่เป็นไปแบบนั้นหรอคะ
เท่าที่เราทราบก็คือว่าอุตสาหกรรมจังหวัดอะค่ะ เป็นคนคีย์เข้าไปในระบบ ว่าจะมีการขนย้ายกากกากแคดเมียมเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ไปที่บริษัท เจ แอนด์ บี
แสดงว่าเขามีการขออนุญาตจริงๆ
อ่ะเขามีการมีการคลิกโดยเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดเป็นคนคลิกเข้าไปในระบบออนไลน์นะคะ
อ่ะ อือฮึ
คำคำถามต่อมาคือใครเป็นคนคลิกอนุญาต หรือว่าอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นผู้คลิกอนุญาตตั้งแต่คนเดียว โดยไม่มีส่วนกลางเป็นคนคลิกด้วยนะคะอันนี้ก็คืออุตสาหกรรมจังหวัดต้องรับผิดชอบ ในอำนาจหน้าที่ของเขาอะค่ะเขามีอำนาจหน้าที่ได้ไหม อันที่สองก็คือว่าในขณะเดียวกันนะคะบริษัทที่รับกำจัด เราต้องถือว่าเป็นบริษัทรับกำจัดกำจัดกากอันนี้นะคะก็คือบริษัท
อือฮึ
เจ แอนด์ บี ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
J ทีนี้บริษัท เจ แอนด์ บี อ่ะเขาเป็นบริษัทรีไซเคิลหนึ่งศูนย์หก
เจ แอนด์ บี ก็คือโรงงานสมุทรสาครที่ที่เป็นข่าวอยู่ตอนในเวลานี้นะอืม
ที่สมุทรสาคร ใช่ค่ะ ค่ะแล้วมันเป็นโรงงานลำดับที่หนึ่งศูนย์หกก็คือการรีไซเคิลนะคะ
ค่ะ
นั่นคือเขามีอนุญาตแค่หล่อหลอมอลูมิเนียม ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะมารับแคดเมียมเนี่ยคำถามใหญ่ๆคือคุณอนุญาตได้อย่างไร แต่พอเราไปสืบค้นนะคะเราก็พบว่ามีการแก้ไขนะคะเปลี่ยนแปลงก็คือไปเพิ่มไปเพิ่มให้มีระบบให้ให้ให้โรงงานที่
อืม
เจ แอนด์ บี เนี่ยค่ะสามารถบดย่อย กากแคดเมียมกากสังกะสีอะไรอย่างนี้ได้นะคะ
อืม อืม
แต่เพิ่มกำลังแรงม้าเข้าไปนะคะห้าสิบแรงม้าห้าสิบแรงม้าคำถามใหญ่ๆคือคุณมีกำลังแรงม้าห้าสิบแรงม้าต่อการบดย่อยกากแคดเมียม
อืม
หนึ่งหมื่น ห้าพัน ตัน มันไม่มันดูดูไม่ดูไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะ
มันดูไม่สมเหตุสมผล อืม
อนุญาตได้อย่างไร
อืม
นะคะแล้วในขณะเดียวกันนะคะเมื่อเมื่อเขามีหน้าเขาได้รับอนุญาตแค่บดย่อย
ค่ะ
เขาก็ไม่สามารถที่จะหลอมได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อบดย่อยแล้วไปไหนคำถามเมื่อบดย่อยแล้วไปไหนทีนี้ถ้ามีการสมมุติเรากลับมาที่เบ้าแอมิยอนนะคะที่ตาก
ค่ะเบลก็คือโรงงานต้นทาง
ตรงทางต้นทางค่ะเราเรากลับมาที่โรงงานต้นทางโรงงานต้นทางอาจจะบอกว่าผมมีสัญญาซื้อขายกันกับ
ค่ะ
เจแอนด์
อา
บี
ค่ะ
นะคะ แล้วผมมาสิ้นสุดในการที่ว่าผมขายไปแล้ว
อืม
ดังนั้นก็สิ้นสุดความรับผิดชอบของผมอันนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าอันนี้คือกากกากอุตสาหกรรมกากแคดเมียมในประกาศของกระทรวงอุตสาหกรรมอะค่ะเรื่องเรื่องการเรื่องการจัดการวัสดุที่ไม่ใช้แล้วปีหกหกเนี่ยบอกว่าใครเป็นผู้ก่อกากนั้นนะคะจะต้องรับผิดชอบจนฝ่าจะกากนั้นจะจะเสร็จสิ้น
อืม ค่ะ
นะคะไม่ใช่ว่าพอเอา
อืม ขายแล้วจบแล้ว
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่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 เราต้องพูดถึงด้วย
อืม อะฮะ
ในขณะเดียวกันอันต่อมาคือ เจ แอนด์ บี มีสิทธิ์อะไร ที่เอากากเนี่ยไปขายให้กับคนอื่น ทั้งทั้งที่ทั้งที่สมุทรสมุทรสาครบริษัทบริษัทอื่นที่ซื้อไปนะคะแล้วก็ที่คลองกิ่ว ที่ชลบุรีอะค่ะ
อืม ค่ะ
ขายไปได้อย่างไรในเมื่อกากเนี่ยมันมาที่คุณคุณต้องรับผิดชอบแต่เมื่อขายไปอ่ะบริษัทที่รับซื้อไปก็ไม่มีหน้าที่ไม่มีโรงหลอมอย่างที่ได้รับอนุญาตที่จะจัดการได้อะค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะ คือเดิมทีเนี่ยพอโรงงานที่ตากเนี่ยมีการขายกากให้กับโรงงานที่สมุทรสาคร
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงงานปลายทางเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
จะต้องมีการขออนุญาตผ่านอุตสาหกรรมจังหวัด แสดงว่ากระบวนการนี้ของเขาในอุตสาหกรรมจังหวัดมีการคลิกอนุญาตเรียบร้อยแล้วว่าโอเคคุณขนส่งได้ คำถามของเอิญอยู่ตรงนี้ว่า แล้วมันจะต้องระบุจำนวนไหมคะว่าคุณจะต้องขายกันเท่าไหร่ขนส่งกันกี่รอบติดตามตรวจสอบมีรถไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
กระบวนการเหล่านี้เท่าที่เราตรวจสอบแล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะมันมีมันมีลักษณะก็คือว่ามันมีสัญญา สัญญาซื้อขายกันนะคะในสัญญาซื้อขายเนี่ยค่ะเขาน่าจะลงรายละเอียด ในระดับหนึ่งนะคะว่าโอเคฉันจะซื้อบอร์ดที่เท่าไหร่
อืม
น่าจะมีน่าจะมีนะคะแต่สัญญาเนี่ยมันไม่ถูกเปิดเผยออกสู่สาธารณะ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เรียกร้องด้วยนะคะว่าสัญญานี้ควรจะเปิดออกมามันจะจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะมันจะต้องมีการซื้อขายเท่าไหร่
อา
ในราคาเท่าไหร่
อืม
นะคะอันนี้อันนี้ต้องต้องต้องน่าจะเปิดเผยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะเมื่อเมื่อสัญญาซื้อขายแล้ว ก็อย่างที่ว่าไปนะคะคือไม่มันไม่เสร็จสิ้นเมื่อคุณซื้อขาย
อืม
นะคะในการขนมาเนี่ยค่ะถ้าของเหล่านี้ค่ะมันคือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วไปตีตีว่ามันเป็นแบบนั้น ดิฉันมีคำถามว่าการขนส่งเนี่ยอาจจะขนส่งแบบไม่ใช่ของเสียอันตรายไง
แต่นี่มันเป็นของเสียอันตรายตามกฎหมายคุณต้องขนแบบเป็นวัตถุอันตราย
ใช่ค่ะมัน ใช่ค่ะเป็นของเป็นมาคอของเสียอันตรายมันต้องมีใบควบคุมการขนส่งนะคะใบ manifest
ค่ะ
ว่าแล้วก็รถรถที่ใช้ขนส่งอะค่ะจะต้องเป็นรถที่มี จี พี เอส ใช่ไหมคะเราจะได้รู้ว่า
อืม
ถ้าพูดถึงระบบการกำกับการขนส่งของเสียอันตรายอย่างเต็มรูปแบบแล้วดี
ต้องเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะทีนี้พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยค่ะเราเราจะต้องมาวิ่งหาเหรอคะว่าไอ้กากแคดเมียมมันไปอยู่ไหนบ้าง
อ่าฮะ อืม
มันก็จะต้องระบุชัดเจนใช่ไหมคะว่า
มันจะต้องมันต้องระบุที่ไปที่มาได้ว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าตันที่โรงงานจากตาก
ใช่
มาถึงโรงงานสมุทรสาครแล้วกี่ตัน
ใช่
คำถามของเอิญอยู่ตรงนี้เหมือนกันว่าแล้วเวลาที่รถขนส่งมาถึงโรงงานปลายทางปุ๊บ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของอุตสาหกรรมจังหวัด หรือว่ากรมโรงงานเนี่ย เขาจะรับรู้ไหมคะว่า อ้าว รถมาถึงแล้ว เปิดตู้ออกมา มีกี่ตัน มีกี่ตัน ตามกฎหมายอนุญาตว่าจะต้องทำแบบนี้ไหม
เออจริงๆแล้วมันมันควรจะเป็นแบบนั้นเนาะเพราะเราจะรู้ต้นต้นทางปลายทางว่ามาว่ามาแมทกันไหมใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
อืม
นะคะเพราะว่าถ้าในทางปฏิบัติเนี่ยสามารถควบคุมได้แบบนั้นนะคะคงไม่มีปัญหาอย่างในกรณีอื่น
ที่ต้องมาตามหากากกันแบบนี้อืม
ใช่อันนี้อันนี้แคดเมียมนะคะแต่ในกรณีอื่นนะคะมันก็ยังมีนะคะว่าของบางอย่างเนี่ยต้องส่งไปบริษัทอีกบริษัทหนึ่งแต่มันไปโผล่ที่โกดังภาชีซึ่งไม่ใช่โรงงานก็ได้
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยระบบการจัดการหรือการควบคุมการเคลื่อนย้ายกากอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
เป็นปัญหาใหญ่นะคะเป็นปัญหาที่เป็นใหญ่มากเพราะว่า
อ่าฮะ อืม
เวลาเวลาการการขนส่งอะค่ะโอเคมันมีผู้ผู้เป็นต้นต้นกำเนิดกับผู้รับกำจัดใช่ไหมคะแต่ on the way ระหว่างทางอะค่ะมันมีบริษัทขนส่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นตัวแทน
ค่ะ
ดังนั้นอันเนี้ยก็คือก็คือปัญหาใหญ่ที่ต้องเข้าไปแก้ไขค่ะ
เอิญมองเห็นสองประเด็นแบบนี้นะคะ สรุปให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึงก็คือว่าประเด็นแรกก็คือว่าการขนส่งกากอุตสาหกรรมที่มันเป็นวัตถุอันตรายแบบนี้เนี่ยโอเค เรามีระบบที่เรียกว่า manifest ในการกำกับติดตามตรวจสอบ แต่พี่ดาชี้ให้เห็นแล้วว่าแสดงว่าระบบนี้จะต้องมีช่องโหว่แน่ๆ
ใช่
และประเด็นที่สองก็คือว่าการขออนุญาตของปลายทางเนี่ยโรงงานที่อยู่สมุทรสาครเนี่ยเดิมทีเป็นโรงงานแค่หลอมอลูมิเนียม
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการขอใบอนุญาตได้เมื่อปีที่แล้วแล้วว่าเขาสามารถที่จะบดคัดแยกกากแคดเมียมได้
ค่ะ
ดังนั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หน่วยงานอย่างอุตสาหกรรมจังหวัดบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะรับกากแคดเมียมมาไว้ที่โรงงานของเขา แต่ประเด็นของพี่ดาก็คือว่าก็บอกแล้วว่าจำนวนเนี่ยมันมากเกินไป เกินที่เขาเรียกว่า capacity ของโรงงานสมุทรสาครเนี่ยจะรับได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกช่องโหว่หนึ่ง เราขยับประเด็นมาตรงนี้ค่ะพี่ดาตรงที่ว่าพอโรงงานสมุทรสาครเนี่ยรับของมาแล้ว
ค่ะ
เราไม่รู้นะคะเวลานี้เนี่ยหนึ่งของหายจากสมุทรสาครไปเท่าไหร่ หายไปได้อย่างไรหรือว่าหนูคิดว่าเขาอาจจะรู้ข้อมูลตรงนี้หรือเปล่าว่ามันไปไหนสอง
ค่ะ
มันมีการตรวจประชาชนที่อยู่รอบโรงงานรวมไปถึงคนงานแล้วพบว่ามีการปนเปื้อนแคดเมียมในร่างกายของประชาชน
ค่ะ
คำถามของเอิญก็คือว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยการที่มันพบในประชาชนแล้วเนี่ยว่ามีแคดเมียมเกินมาตรฐาน
ในล่าง
มันกำลังบ่งบอกอะไรแล้วคะว่านี่คือเขาหลอมไปเรียบร้อยแล้ว หรือว่ามันมีการรั่วไหลออกอากาศและสิ่งแวดล้อมแล้วคะพี่ดา
ค่ะ ค่ะ เออถ้าเราฟังจากข่าวเนี่ยเขาจะบอกว่าเออปลอดภัยดีใช่ไหมคะแต่ในในขณะเดียวกันนะคะเรามีคำถามว่าน่าจะมีการหลอมไปแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้ไอ้ของที่เอาออกจากออกจากบริษัทที่รับรับมาจากจังหวัดตากเนี่ยนะคะเอาออกมาแล้วเนี่ยเขาส่งไปโรงไหนบ้างที่หลอมอันนี้เป็นคำถามนะคะประเด็นของมันคือว่า
อืม
เอ่อประเทศไทยเนี่ยค่ะมันไม่มีมันไม่มีการหลอมแคดเมียมที่ป้องกันอย่างปลอดภัย นะคะมันไม่มีมาตรการไม่มี
ในบ้านเรานี่เหรอ
ไม่มีค่ะ แล้วก็เมื่อไม่มีแล้วเนี่ยเขาก็ไปใช้เตาหลอมปกติ เตาหลอมทั่วไปเช่นอันนี้หลอมทองแดงอันนี้หลอมมีเนียมหลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
การไปหลอมแบบนั้นนะคะมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้แคดเมียมบริสุทธิ์ มันจะได้เป็น mixed metal ก็คือส่วนผสมกันนะคะ
อืม
โลหะต่างๆที่มันมาผสมกัน
มีทั้งแคดเมียมทองแดงตะกั่วสังกะสีอยู่ในนั้น
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันจะเหลือกากสุดท้าย
อืม
เวลาเวลาหลอมเนี่ยค่ะไอที่ระเหยออกไปอะค่ะมันก็จะเข้าสู่ร่างกายของชาวบ้านได้อาจจะเดินไปเดินมาแล้วก็ดมสูดดมเข้าไปใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อมันนี่มันก็ตกลงดินใช่ไหมคะมันก็มันก็อยู่ในวัดห่วงโซ่ของของสิ่งแวดล้อมนะคะทีนี้พอพอเป็นอย่างนั้นนะคะเป็นแบบนั้นเราย้อนกลับมานิดนึงเรามาบอกว่าอย่างชลบุรีอะค่ะเขาบอกว่าเขาอะต้องการจะขายกากนี้ไปประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ อืม
คำถามคือประเทศจีนเนี่ยปิดประเทศไม่ให้นำขยะอุตสาหกรรมหรือกากอุตสาหกรรมเข้าประเทศ
อืม
จึงมีการย้ายฐานการผลิตของกลุ่มทุนจีนมาประเทศไทย
อืม
คุณคิดไหมคะว่าเขาจะเอาเหรอคะกากแคดเมียมสังกะสี
อืม
ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ของแคดเมียม
น้อย
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ มันคือกากที่เขาต้องทิ้งในประเทศเขาอ่ะ ดังนั้นเนี่ยมีความไม่มีความ เป็นไปไม่ได้เลยดีกว่า
ที่เขาจะส่งตัวที่แบบเพียวๆไปขายที่จีน
เขาส่งตัวที่หลอมเป็น mixed metal ไปแน่นอนแต่เขาไม่ส่งไอ้ถุง
อ่า อืม
big bag นี่ไปหรอก
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยค่ะมันอยู่ภายใต้สนธิสัญญาบาเซล ซึ่งประเทศที่เป็นผู้เป็นผู้ที่จะส่งกับประเทศที่เป็นผู้ที่จะรับจะต้องตกลงกันนะคะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยเป็น มีความเป็นไปได้น้อยมากนะคะที่จะส่งไปลักษณะเป็นถุง big bag แบบนี้นอกจากหลอมแล้วแล้วส่ง
ท้ายที่สุดแล้วถ้าเราดูจากกรณีของแคดเมียมหน่วยงานภาครัฐนายกรัฐมนตรีกำลังแต่งตั้งคณะกรรมการในการดูแลตรวจสอบกำกับชุดนี้ เอาเฉพาะกรณีปัญหานี้พี่ดาคิดว่าอะไรที่จะต้องทำแบบ ราบคาบสิ้นสงสัยให้มันเป็นตัวอย่างเพื่อที่เราจะสกัดเรื่องนี้ที่มลพิษมันอาจจะ ฟื้นคืนชีพมาจากใต้หลุมแบบที่เรากำลังเห็นอยู่อีก
คืออันนี้มันเป็นเป็นแบบเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะที่ที่เราเห็นปัญหาอย่างที่ว่าแล้วนะคะแต่ประเด็นคือการแก้ไขปัญหาที่จะแก้ไขแค่เอากลับไปเนี่ยมันไม่ใช่เอากลับไปปิดโรงงานแล้วก็อันนี้ไม่ใช่มันต้องหาคนรับผิดชอบนะคะอย่างน้อยๆเมื่อเราได้คนรับผิดชอบเนี่ยมันจะได้เป็นผลว่าเป็นผลให้เห็นว่าคุณอย่าทำอีก
ค่ะ อือฮึ
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ค่ะ
คำถามของพี่คือบริษัทต้นทางที่ที่จังหวัดตากได้ประโยชน์อะไรจากการจากการเอาออก การเอากากอุตสาหกรรมอันตรายออกจากพื้นที่ของเขาทำให้ราคาที่ดินเขามีค่าเขาสามารถไปประกอบกิจการอะไรก็ได้ การที่การที่เจ้าหน้าที่รัฐนะคะเอื้ออำนวยนะคะโดยเจ้าหน้าที่รัฐเอื้ออำนวยทั้งสองส่วนนะคะในส่วนของอุตสาหกรรมจังหวัดตากนะคะที่ให้เปิดหลุมได้ในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครก็ไปเพิ่มกิจการที่เขาสามารถรับได้นะคะ
อืม
เนี่ยดิฉันคิดว่าการเอื้ออำนวยแบบนี้ค่ะเราต้องให้บทเรียนกับคนที่เอื้ออำนวย
อืม
นะคะว่าคุณทำผิดอย่างน้อยๆการที่เราจะต้องชี้ไปให้ได้ว่าใครบ้างที่อยู่เบื้องหลังการกระทำผิดนี้นะคะ
อืม
เพื่อเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐหลาบจำให้รู้ว่าคุณอย่าทำอะไรเกินหน้าที่
อืม
ถ้ามีคนใหญ่สั่งการคุณคุณก็ต้องแฉออกมาค่ะพี่คิดว่าถ้าตราบใดที่เราแค่ปิดปิดมันให้อยู่ใต้พรมมันไม่แก้ปัญหาค่ะ
อืม
มันมันทำให้เกิดคำถามใหญ่ๆขึ้นอีกในอนาคตมากกว่า
อืม
คุณผู้ชมครับนอกจากจะจี้หาผู้รับผิดชอบแล้วนะครับคุณดาวันในฐานะผู้ประสานงานผู้ได้รับผลกระทบจากมลพิษอุตสาหกรรมก็ยังมองด้วยนะครับว่าขั้นต่อไปนั้นไทยควรที่จะต้องมีนะครับกฎหมายในการรายงานเรื่องของการขนย้ายและการปล่อยมลพิษเพื่อให้ประชาชนทั่วไปนั้นสามารถที่จะตรอบตรวจสอบได้นะครับว่าในพื้นที่นั้นมีแหล่งกักเก็บมลพิษใกล้ตัวอยู่ที่ไหนบ้างก็จะถือว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งของการรับมือปัญหานี้อย่างยั่งยืนนะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งการที่กากแคดเมียมนั้นถูกขนย้ายแล้วก็ไปโผล่ในหลายจุดรวมถึงในใจกลางบางซื่อด้วยนะครับก็เป็นประเด็นที่ถูกโยงไปในเรื่องการเมืองแล้วก็ถูกเป็นกระทู้ถามในสภาหรือว่าแม้แต่ในรัฐบาลและในพรรคเดียวกันด้วยนะครับก็มีการพยายามที่จะตรวจสอบหาต้นเหตุในเรื่องนี้โดยเฉพาะกรณีของนางสาวพิมพัทราหรือว่าสสปุ้ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับแม้ว่าที่ผ่านมาครับจะมีการเดินหน้าแก้ปัญหานี้อย่างเต็มที่แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นก็มีความหมายแล้วก็มีความสำคัญท่ามกลางกระแสการปรับครม.ว่าจะส่งผลต่อการถูกเขย่าเก้าอี้จากกรณีนี้หรือไม่ครับ แต่ในฐานะกรรมาธิการนะครับก็ออกมาเปิดเผยแล้วก็เกาะติดเรื่องการขนย้ายกากแคดเมียมมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมหลังถูกร้องเข้ามานายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีจากพรรครวมไทยสร้างชาติประธานคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมเมื่อวานก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ปฏิเสธกระแสข่าวการปรับครม.ในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันนะครับว่าสี่รัฐมนตรีของพรรครวมถึงคุณพิมพัทราต่างทุ่มเททำงานแต่สุดท้ายก็ต้องขึ้นกับนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคที่จะต้องไปคุยกันครับ ส่วนเรื่องของกากแคดเมียมเมื่อวานนี้กรรมาธิการอุตสาหกรรมก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับตั้งข้อสังเกตถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสองประเด็นประเด็นแรกก็คือจะจัดการกับสารแคดเมียมที่เหลืออยู่อย่างไรและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการขนย้ายในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมตามกรอบที่วางไว้ล่าช้าเกินไปหรือไม่รวมถึงการวางแผนที่ควรมีความรอบคอบไม่ให้การขนย้ายนั้นรั่วไหลนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับก็จะเห็นนะครับว่าปัญหาการลักลอบเคลื่อนย้ายกากอุตสาหกรรมนะครับไม่ใช่แค่ในเรื่องของการที่เจอแล้วจะนำกลับไปไว้ที่เดิมหรือว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องระหว่างพื้นที่ต้นทางและปลายทางเท่านั้นนะครับแต่ว่านักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมเองก็มองนะครับว่าในกรณีที่เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งชีวิตของประชาชนแล้วหากจี้หาผู้รับผิดชอบไม่ได้การเยียวยาหรือว่าการฟื้นฟูงบประมาณเหล่านั้นก็จะต้องมาจากงบประมาณของรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายกรณีที่ใช้งบประมาณไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับในการที่จะมีกฎหมายหรือมีมาตรการนะครับในการควบคุมไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแล้วก็กฎหมายในการเคลื่อนย้ายและการปล่อยมลพิษให้มีความรัดกุมนั่นเองนะครับ